ขอแรงชาวไทยทุกท่านช่วยร่วมแรงกันผลักดันชาติไป Throw your hand into the sky มาเถิดชาวไทยเรามายกมือกัน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายสันดอนนอนดึก
สวัสดีครับพวกผม Chill เกิ๊น Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนับเลขกันนะฮะ นับเลขเล่นยังไงก็คือ สมมุติผมตั้งเลขเลขที่สามสิบก็คือถ้าเราสามคนนับนับไล่ไปแล้วใครลงที่สามสิบคนนั้นก็คือโดนนะครับ บทลงโทษวันนี้ของเราก็คือโดนตบรอบวงครับ และให้เลือกระหว่างโดนตบกับถีบหน้าครับ เลือกเอาสองอย่าง
เขาคุยกับเราเรื่องไอ้นี่หรอ เขาบอก
มึงถามกูหรือยัง
เอาเนี่ยแหละเพื่อนเลียวสุดๆแล้วเนี่ยเออเนี่ยแหละสนุก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มา มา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 
ถ้าพี่เปแพ้สาบานเลยว่าจะยันตีแต่ห้องตัวเองแล้วเดินมาหน้าแก
ฮะ
เฮ้ย
ฉันสาบาน
แต่มึงหนูยังตีแต่ห้องเนี้ยพี่จะไปหน้าหมู่บ้านพี่จะเดินมาถีบ
เฮ้ยลืมบอกเลยสองคนนี้เพิ่งมาช่องเราแนะนำตัวกันหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับผมฟูครับ
แนะนำตัวครับ ซอยซอยเลยบอกเลยครับฟุกฉายาอะไรฮะ
ฮะ
ฟุกฉายาอะไรนะฮะ
ไอ้เหี้ยเปนี่ครับ
สุดยอดเลย เราชื่ออะไรนะ
ช่างมันเถอะไม่อยากรู้แล้ว
ชื่อชื่อตังน้องพี่เปตะตังสเปเลยเป็นพี่น้องกันแต่ไม่อยากมีพี่แบบนี้เท่าไหร่จริงๆเลือกได้ก็ไม่อยากมี
โอเคครับช่างมันเถอะครับเล่นเกมของเรากันดีกว่าโอเคเข้าใจกฎกันแล้วนะฮะถ้าสมมติผมตั้งเลขไหนแล้วคนเรานับไล่กันไปเรื่อยๆนับได้สามครั้งนะฮะสมมุติเรานับเอาเอาที่เลขสิบผมนับหนึ่งสองสามห้ามเกินสามโอเคเข้าใจตรงกันนะ
อ่า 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 อ่า
โอเคหนูตั้งเก็บนั่งเลขมาเลยลูกเอาเลขอะไร
มีมีไม่ใช่เหรออ๋ออยู่มือคนละครั้ง
จัด
ให้หนูเริ่มแรกเริ่มเลขใช่ไหม
ครับเริ่มเริ่มเริ่มอะไรนะเริ่มแรก
เริ่มเลย
เริ่มเลข
เริ่มเลขเริ่มเลข
เลข
เริ่มเลขแรกไง
ตายแล้ว ตากล้องกู
เก้า
หนูจะบอก
เอาแล้วหนูบอกพี่ทำไม
ไม
อ่ะต้องบอก
อ่ะแล้วหนูบอกพี่พี่อะไรเหนียวเนี่ย
่ ไม่ไม่ต้องบอก
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาสิบขึ้นนะหนูสิบ
ตายแล้ว
เออ
เอาสิบ
ขึ้นนะ
สิบขึ้น
ขึ้น
สิบขึ้น
แต่ไม่เกินห้าสิบนะ
งั้นสี่สิบเก้านะ
เอาแล้วบอกพี่ทำไมเอา
หนูจะบอก หนูไม่ต้องบอกหนูเลขอะไรหนูไม่ต้องบอก
โอ้ตายแล้ว
โอเคโอเคอ่ะอ๋อต้องแบบห้ามบอกใช่ไหม
หนูเนี่ย
ห้ามบอก
ใช่
คือหนูพิมพ์
ถูกต้อง
เลยลูกเออ
เออพิมพ์แล้วให้กล้องเห็นเออ
โอเค
น่ารัก
Okay.
นี่แหละความเลียว
ตากล้องน่ารักที่สุดเลย
เลียวเหลือเกิน
เห็นไหมอ่ะ เห็นแล้ว
โอเคมา ใครจะเริ่มก่อนเอาน้อยออกดีกว่ามา เอาน้อย
ออกคือเริ่ม
ออกคือเริ่มเอาน้อยออกเอาน้อยออก เริ่มเลยเพื่อน
แล้ววนพี่เปก็ได้
Okay.
วันหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
พี่ฟุ๊ก
อ่า
เลขอะไรไหนดูสิ
เลขอะไรเลย
อ้าวยี่สิบหก
ยี่สิบหก ยี่สิบหกอ่ะเลือกมาจะโดนตบหรือโดนถีบหน้า เอามึงเลือกมึงตามคนตัดสินใจเอาเลยเพื่อน
กูเลิกคบมึงได้ไหม
โอ้มึงกล้าทิ้งเพื่อนรักที่ที่รักหนีลงเหรอ
กูทิ้งได้หมดแหละครับ
เอามาเอาหัวมา ตังประเดิม
กี่ทีเดี๋ยว
คนละทีนะครับ
เอาคนละที
เออเฮ้ยแต่ว่าเป็นพี่ที่รักอะพี่ก็ก้มมาเยอะหน่อยดิ
อืม
โอ้โห
ตบเช่
โอ้โหเช็ดด้วยเช็ดด้วย
เป็นพี่ที่รักก็เลยเบา
เข้ามานี่เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆนี่คือบทลงโทษนะเอ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนเราไม่เราไม่โกรธกันนะอันนี้คือมึงเล่นเกมแล้วมึงแพ้กูก็เลยบทลงโทษโอเคห้าม
ไม่โกรธ เออไม่โกรธเอาเลยไม่โกรธ
ไม่โกรธนะเพื่อน
อย่าให้ถึงตากู
โอเคต่อไปหนูตั้งโจทย์มาเลยลูก
เล่นหมดกี่เกม
จดอะไรก็ได้
สองสาม
สาม
สาม สามเกม
กดแล้วใช่ไหม
ๆเตือนอะไรยัง
<laughs> โอเคค่ะ
ผู้แพ้เริ่ม
หนึ่ง
สอง
อ่ะสามสี่ห้า
หกเจ็ด
แปด
เอ้าเก้าสี่สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
โอ้ยเหี้ยเล็กไม่ค่อยดีเลยกู เลือกน้อยเพื่อเอาชัยยี่สิบเก้า
สามสิบสามเอ็ด
สามสอง
เอาเอาจบเลยเหรอ
จบเลย
กูว่ากูแน่ๆเลยอะชัดเลยสามสามสิบสาม
สามสี่ ยังเว้ยยังไม่ใช่เว้ย
กดดันกดดันมาก
สามห้า
สามหกสามเจ็ด
สามแปดพอ
สามเก้า
สี่สิบ
สี่เอ็ดสี่สอง
สี่สี่สาม
กูแน่ สี่สี่
ไม่
พี่เปโดน
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
โอ้แล้วเมื่อกี้เล่นแม่งไว้แรงด้วยโอ้โห
เอาเรื่องมาตีหัวหรือว่าถีบหน้า
ตบหัวครับ
เอาตังค์ก่อนเลย
ได้ได้ได้
จัดมา
เป็นพี่ที่รัก
โอ้ตังตังกูพี่มึงนะ
รักกันเยอะๆฮะ เอ้ยสมัยตอนเด็กๆนี่แกทำอะไรกับฉันไปบ้างนะ
เฮ้ยลื้อลื้อลื้อ
นี่นี่นี่หนูจำได้ตอนเด็กหนูร้องแวแวใช่เอาตีนยัดปากหนู
เออ เอาเลยเอาเลย
เอานิ้วโป้งตีนกันนะหัวนิ้วโป้งตีนอะ
เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
แกมันเป็นเกมเนาะพี่เนาะ
เออ
โอ้
เออ
ย สัตว์เอ้ย
อ่ะ
มาครับเริ่มเกมต่อไปได้เลย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนลืมของกู
เอ้า เอ้าเหรอ
อืม
ตายแล้วเอ้ย
แค่นี้มันต้องชำระ
มึงนึกดีๆนะตอนมึงปชหนึ่งเราเคยเป็นเพื่อนรักกันนะเพื่อน
เออแต่เมื่อกี้มึงกับกูอ่ะไม่รักกัน อืม
เบาเบาได้เบา เอาเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งเอา
อ่าเริ่มเกมต่อไปเลยครับ
อันนี้แกเป็นคนเริ่มแกเป็นผู้แพ้
จ้าปะ ตั้งหนูตั้งโจทย์จังลูก
อ๋อลืม ได้แล้วตั้งแล้วค่ะเรียบร้อย เราต้องให้เขาดูก่อน
เสี่ยวกูเห็นหลังนี่
เห็นด้วยเหรอ
ไม่เห็นเสี่ยวไม่ถ่ายไปอ่ะ
โอเคเรียบร้อย
โอเคหนึ่งสองสาม หลับปะน่ะ
อย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับ
ลืมลืม ค้างอยู่สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบเอ็ด สองสาม
สี่สิบห้า
ไอ้ตังโดน
อ่ะ
อ้า
เฮ้ย
ว
เกมไวจังวะ
เฮ้ยทำไมมันเรียงกันเลยอ่ะ
อ้า ว ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
เราก็เป็นพี่น้องกันมานาน
ตายแล้วตายแล้ว
เขามอบแหมมามอบมามอบแต่โดยดี มา
พี่ พี่น้องกันมานาน
อ่ะอ่ะด้วยความที่ว่ากูเป็นพี่มึงมานาน
อ่ะ
ให้เลือกตบกระถีบหน้า เลือกมา
ตัดพี่ตัดน้อง
เอาอะไร
เพื่อนคบตีหัว
อ่ะตีหัวไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ชอบตบหัวน้อง
โอ้ยจะสิวขึ้น
ตบหน้าเบสเดี๋ยวเอาเบาๆเบาๆเบาๆ
จะสิวขึ้นจะสิว
เบาๆเบาๆอืมหน้าเบหน้าเบ
น่ารักมาก
อืม
เฮ้ยฟุกเบาๆนะนี่น้องกู
ไม่ใช่น้องกู
โอ้ ยสัส
จำไว้
โอ้
เช็ดเช็ดอันนี้เช็ด
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะเริ่มเล่นเกมที่สองนะครับซึ่งเกมที่สองที่เราจะเล่นกันก็คือเกมเซียนตัดเซียนไพ่ทอเรนะครับผมเป็นมันเล่นก็คือสมมติ ผมมีไพ่ใช่ไหมแล้วก็เราจะได้เราจะแจกไพ่ให้ให้ให้หมดให้หมดในปึกนี้นะฮะแล้วก็เราจะวางกันลงเริ่มตั้งแต่นับสองเริ่มเริ่มแต่หนึ่งก็คือเอท ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง คิงแล้วเราก็จะวนกลับมาเอทอีกครั้งสมมติผมลง
คิง
อ่าแจ็ค ผมลงแจ็คปุ๊บแต่ในรอบที่ผมลงมันต้องเป็นเลขสามแต่ผมดันลงแจ็คไปแล้วมันมีคนเช็คก็คือสมมติฟุกเช็คเช็คขึ้นมาแล้วเปิดมาเป็นแจ็คผมก็ต้องโดนลงโทษนะฮะ ก็คือบทลงโทษของเราวันนี้ก็คือ เลือกระหว่าง จะโดนเขียนด้วยลิปสติกกับโดนตบนะฮะนี่คือการบทลงโทษของเรา
เดี๋ยว ลิปสติกมึงจะล้างมันออกไหมกูถามหน่อย
ออกสิมันเป็นลิปสติกแบบล้างง่ายนี่กูซื้อมาจากนี่เลยนะลอนดอนเลยนะลิปสติกตัวนี้
ไม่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 ฉันซื้อฉันซื้อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยแต่ถ้าแกไม่เชื่อนี่แกลอง test ดูมันลบง่าย
โอเค
ง่าย
เออพี่เชื่อว่าลบง่าย พอเลิกจบ
กูกูกูไม่ค่อยอยากเล่นแล้ว
เฮ้ย
กูยังไม่เล่นกูโดนแล้วเนี่ย
เทเฉย
ให้ test ดูไงว่าเออมันลบง่าย
อ๋อโอเค นี่คือบทลงโทษของเราให้เลือกนะส่วนผู้ชนะคนที่สามารถลงไพ่จนแบบว่าในมือไม่เหลือไพ่เลยจะได้รางวัลเป็นเงินสดจำนวนห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาท
อุ้ยสีสวยสวย ก็คือคนตอแหลมีสิทธิ์ได้เงิน
รับจากผมไปเลยห้าร้อยบาท โอเค
อืม
ดิว
ดิว
ๆไม่
โอเคดิวไหม
ไม่
มาอีกแล้ว อ่ะสับไพ่เพื่อน
หนูมั่นใจว่าเกมนี้หนูต้องชนะ
โอ้โหนี่คือหวังห้าร้อยเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ เพราะว่าหนูตอแหลมาก แต่ว่าหนูอะ
อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้มุกหรืออะไรฮะ
เปลือกหอยครับเปลือกหอยไป
อ๋อเปลือกหอยนะฮะ
ผ่านปล่อยผ่านไปก็ได้บางทีอ่ะ
อืมครับผม
เอาเมื่อกี้เขาเล่นมุกเหรอ
เขาเล่นมุก
ไม่ได้ดูเลย
ปล่อยผ่านไปก็ได้
อืม
เออหนูก็จะปล่อยผ่านอะไรถ้าไม่แม่ทัก
จะพูดยังไงกับแม่งดี สับยัง
สับแล้ว
โอเค การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะแต่อันนี้เราเล่นกันสนุกสนานนะฮะแบบว่าวงเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ฉันว่านะฉันตอแหลสู้แกไม่ได้
บอกเลยเงินห้าร้อยจะต้องอยู่กับผม
มาอยู่กับ
ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณเด็ดขาด
อยู่กับผม
อือหือ
คุณอย่าเอาความมั่นใจมา
อือหือ โอเค ขอเวลาจัดไพ่หนึ่งนาทีครับผม
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
ผมมีอะไรให้คุณผู้ชมดูนะฮะ เฮ้ยมองอะไรอ่ะ นี่นะฮะ บอกเลยว่า ใครลงมา ตาย
ให้ผมมีอะไรให้ดูเหมือนกัน อ๋อ
เอ้ยทุกคนไม่มีสามตัวเต็มเลยว่ะ
มา
นี่นะ ผม มาคือตายนะครับ
อืม
คำเดียวเลยตายนะ
ใครเริ่มเอาหน้าออก
นออกมา
เอาน้อย
น้อยออก อะไรเนี่ย
สักทีดิ
เอาน้อย
เอาหน่อยออก เริ่มครับคุณฟุ๊ก
อ้าว เอ็ดไปครับ
เช็ค
ตามบาย
เฮ้ย ใช่ว่ะ
ตบกับลิปสติกอะ
เอ็ดนะครับผม
ตบกับลิปสติก
ซึ่งถ้าเช็คแล้วมันดันตรงกับใบที่ต้องลง turn ที่ต้องลงพอดีคนที่เช็คต้องโดนนะฮะ
เคยอมโดนตบก็ได้ยังไม่อยากล้างหน้าสิวขึ้นตอนนี้
ผมใช่ไหม
ทัน
สองไป
สาม
สี่
สี่จริงว่ะ
เช็คได้เช็คได้
ไอ้สี่อ่ะ ห้านะฮะ
ห้าจริงป่ะ
จริง
ห้าจริงนะ
เช็คลองดูดิ
หก
หกจริงว่ะไม่รู้
เจ็ดไป
อีเจ็ดมาว่ะ เอาแปดไป แปดนะ เก้าครับคุณต้องเก้าครับ
เก้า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 
ขอเช็คเก้าหน่อยดีครับ
เอาอะไรพี่จะเอาอะไร
ไหน เลขเก้านะครับผมอันนี้คือเลขเก้านะฮะ
เอาอะไร
ลิปสติกดีกว่า
เอาเรื่องครับ
อ่า
ทุกคนได้เวลารังสรรค์งานศิลปะ ตังโคตรถนัดบอกเลยถนัดที่สุด
อย่าเยอะนะอย่าเยอะนะ
มีอย่างเยอะด้วยเหรอ
รู้จักไอ้นี่ป่ะนี่นี่แผนกล้องรู้จักนี่ป่ะเซรามูน เขาจะบอกอะไรนะตัวแทนดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
โอ้โหเหมาะกับเงาหน้ามาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยสวย ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
ไหน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ
โอ้ยหล่อเลย
อะไร
อันนี้รู้ไหมครับคุณผู้ชมมันคืออะไร
คืออะไรวะ
อันเนี้ยมันคือปลาพุนจิ้น <laughs> ชัดเลยนะ
เอามันไปประหาร
เมื่อกี้ลงอะไรนะเก้า
เออเก้า
อ่ะคุณฟุก
สิบไป โอ้ย
คุณลงเสร็จผมก็ต้องลงแจ็คนะฮะ แจ็คแจ็คนะฮะ
แกจริงเปล่า
จริงก็ลองดูดิ
เยี่ยแหม่ม
คิงคิงคิง
เอ็ดผ่านครับข้าม
เอ๊ะ
สองสอง
สามนะฮะ
สี่
ไอ้สี่จริงเอา
จริงครับ
ห้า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 
ห้าจริงเปล่า
อืมเชื่อพี่ดี
หกนะฮะ
เจ็ด
แปดแปดแปด
แต่จริงเหรอเนี่ย
เออ
เก้าข้ามครับผ่าน
อ้าวเก้าข้ามเหมือนกัน
ท่านแน
เรารู้แล้วว่าเก้าอยู่ที่ไหนสามใบ
่ สิบผ่านครับ
สิบอยู่ที่เรา สิบ
แจ็คนะฮะ
ตาผม
อ้าว
เออ
ขอโทษ ลงอะไรไปอะ
แจ็ค
เช็คหน่อยดิ
แจ็คนะครับ
ไหน เฮ้ยแจ็คได้ไงวะ
เอาอะไรดีเพื่อน
โอเคตาผมนะครับ
อืมอย่าเพิ่งข้ามเอาอะไรดี
เฮ้ย
เอาตบครับ
ไม่ใจรังสรรค์งานศิลปะเลย
โอ้ยเน้นเน้นเน้นมากต้องลงอะไรวะเนี่ย
แม่ม
โหไปหมดแล้วสมองกูทีเดียว แหม่มใช่ไหม แหม่ม
เช็คแหม่ม
เอาเช็คดู
เฮ้ย ได้ไงอะ แหม่มจริงด้วย
เลือกมาครับ คุณจะเอาอะไร
เขี่ยมือหนักด้วยว่ะ
คุณจะเอาอะไรครับ
จบแล้วกัน
อ่ะตบนะฮะ ผมไม่ไม่ทำร้ายผู้หญิงแล้วแต่นี่มันคือเกมนะครับแล้วก็นี่คือน้องสาวด้วยก็คือเบาๆพอฮะ อืม
เอ้ยกูสัตว์เก่งหน้ารอ
Okay.
ฉันลงเลยนะ
เอ่อเมื่อกี้
แมม
แหม่มฉันคิง
แหม่มใช่คุณต้องคิง
คิง
จริงๆมา
เอ็ดพัน
เอผ่านด้วย
ผ่านมาซะเพราะมันอยู่นี่หมด สองเช็ค
สอง
เลขอะไรอ่ะ อุ้ยมันลงสองมาคุณผู้ชมแต่ไพ่ที่มันลงเป็นสามนะครับ
เอาอะไรดี อยากรังสรรค์งานศิลปะจังเลย
เออรังสรรค์มันเลย
มาคิคุอนุเนะ
ดูใจมันได้จริงวะ
แน่นอนนะเพื่อเพื่อคุณผู้ชม
คนเราคนเรา คนเรามันต้องใจถึง
เพื่อคุณผู้ชม
มันไม่ใจกลางเหมือนคนที่เลือกตบหรอก
โอ้โห
เฮีย
กูโดนเหยียดหยามมาฟุบ
ช่างแม่งดิ
ฉันก็เลือกตบว่ะ เอาอะไรยะ อันนี้เป็นคนเป็นคนเขิน เป็นคนขี้เขิน
อืม
อืม กูดูแล้วค่อนข้างจะออกไปทางนารูโตะมากกว่า
เออรู้สึก
เป็นคนขี้เขิน
กี้ลงอะไรไปนะฮะ
สอง
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ผมต้องลงสอง
ใช่ครับ
ผมก็ขอผ่าน <laughs> ไม่ไม่เสี่ยงนาทีนี้ไม่เสี่ยง
ทำดี คุณคิดถูกแล้วที่คุณไม่เสี่ยงสอง
สาม
สามจริงเปล่า
เช็คได้เลยครับ
เอ้ยสี่
สี่จริงบ้า
ลองดู
ทำไมไม่มีใครเช็คพี่เตเลยอ่ะ
ลองดู
ลองดิ
ผมเล่นแบบ play safe แล้วคือเล่นแบบว่าระวังตัวเองนะฮะ
อ่าฮะ
เอาหกพัน
อ่าหกให้
เจ็ดจริงเปล่า
อะไรกูลงหกไป
เจ็ดครูนี่หว่า เจ็ดผ่าน
เฮ้ยเช็คเจ็ดหน่อยดิเพื่อนอยากรู้อะ
เจ็ด ได้เพื่อน
เลขอะไรอะ
เลขเจ็ด เลขเจ็ดนะครับนี่คือเลขเจ็ดนะครับเลข
เนี่ยคนใจ ใจอ่ะเขาเลือกอันนี้
มาเอาใจใจเลยมาจัดมา
เลือกอะไร อ่า จัดไป
ตบเพื่อน
อะไรวะ
จัดมาเพื่อน โอ้ยแม่งเอาเสียทรงเลยจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวจัดส่งให้
อะไรนะ
จัดส่งให้
โอเคขอบคุณครับ ไม่ต้องก็ได้นะวันหลังฮะ
อืม
เมื่อกี้คุณลงอะไรมาเจ็ด
เจ็ดครับ
ผมต้องลงแปด
แปด
แปดนะ
เฮ้ยใช่เปล่า
<laughs> อะไร แปดนี่แหละ
เราเช็ค
จัดไป
ใช่แปดจริงด้วยอ่ะ
ให้คุณผู้ชมดูด้วยครับว่าแปดจริงๆผมเป็นคนซื่อๆฮะ หน้าตาซื่อๆเลือกมาครับคุณสตางค์คุณอยากจะโดนอะไรฮะ
ใจเปล่าใจเปล่า
เออใจเปล่า
ใจเปล่า
เดี๋ยวสิวขึ้นน่ะ
ใจหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยพี่ก็สิวขึ้น
เอางี้ผมไม่เขียนหน้าคุณผมขอเขียนฟันหน้าพอ
ได้เอา
อ่ะจัด
ฟันหน้าด้วย
ยิ้มมา ผม จะเขียนฟันหน้าจริงๆนะฮะ
แก
แต่ว่าเขียนเบาๆ
กินมาเธอให้กินก็เอาไว้กินเอ้ยนี่แกเอาเหรอ ตัวห้าเป็นไงวะ ขอแยกส่องกระจก มัน แก แก แกว่าลิปสติกฉันกินได้ไหม
กินได้ นี่ซื้อมาจากลอนดอนเลยนะนี่รู้สึกจะเป็นแบรนด์ของใครนะ ของแฟนเดวิดเบคแฮมชื่ออะไรนะวิกตอเรียไม่
แก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
แกแกแก ฉันได้มันมาเป็นของแถม
เอาเอาเหรอตายตายแล้ว
มั่วทุกรอบ มั่วจริงๆ เก้า
เมื่อกี้ผมลงอะไรไปนะ
มันมาเลย
แปดตัว
แปดคุณต้องลงเก้าครับ
เก้าพัน
อะไรวะแต่ละคน เอาสิบ
อ่ะจัดไปสิบ
เช็คหน่อยดิเพื่อน โอ้ยมัน มันลงเจ็ดนะมันลงเจ็ดมาตอนแรกว่าเป็นสิบนะถ้า คุณผู้ชมเรากลับขึ้นไป มึงตบหรือมึงจะโดนวาดดิ
อ่ะเพื่อเพื่อนเพื่อคุณผู้ชมนะฮะ ตบครับ
แตก ไพ่แตก
พอละ พอละหัวกูเนี่ยแตกตาหน้าตา
โอ้ยคิดมากอย่าคิดมาก
ตาตานะอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ คุณสตังค์คุณเล่นนอกเกมกับผมนะเนี่ย
ไม่ใช่ มือมันเปื้อนไม่ได้ตั้งใจ
ขี้โกง
ไม่รู้ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ขี้โกงครับคุณ
พี่ว่าหนูโกงปะ
เช็ค วี เอ อาร์ แป๊บ วี เอ อาร์
โกงปะโกงปะ
ไม่โกงไม่โกงถือว่าปกติไม่โกง
เออเห็นปะเขาบอกว่าไม่โกง
คือไม่มีใครอยู่ข้างกูเลยว่างั้นเถอะ
คิดมาก
มีใครอยู่ข้างกูเลย หนักกว่าเดิม
ไม่มี
แกดู
อีก
แกดูรอยยิ้ม
อย่าแตะตัวกูอย่าแตะตัวกู
แกดูรอยยิ้ม
อย่ามาแตะตัวกูอย่ามาแตะตัวกูอย่ามาแตะตัวกู
แกดูนี่รอยยิ้มส่งมา
เมื่อกี้มึงลงไปแล้วเจ็ดเอ้ย
เก้าสิบ
อ่าสิบผ่านตายตาย
เออแกลงแล้วนะสิบแต่ไม่ใช่สิบเพราะฉันคือสิบสิบสิบพัน
สิบ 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 เจ็ดจริงเปล่าสิบหรือว่า
เช็คได้เช็คได้
แจ็คไป
จริงป่ะ
จะลองดู
แม่
เช็คแม่มไปดิ อยากรู้อ่ะ
แม่มว่ะ
เนี่ย เอ้ยมันขึ้นมาบนเหงือกแล้วอะ รีบมันขึ้นเหงือกอะ
ถือถือว่าคุณทำโทษผมไปแล้วนะเพราะคุณเขียน
ไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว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 
ไอ้ตังโดน
อะไร เดี๋ยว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 ยังไม่ได้เลือกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเราอะฉันอะเป็นน้องสาวที่รู้ใจพี่ชายเข้าใจคำนี้ใช่ปะ ฉันรู้ใจพี่ชาย
ยังไม่ได้เลือกเลย
ห้ามปฏิเสธ
เอา
ห้ามปฏิเสธ
นั่นมับเข้าให้ เอาก็เยอะยังไม่ได้เลือกเลยเนี่ย
เออ เออไฮไลท์ไปไฮไลท์ไฮไลท์จมูกมาเออ
คนชนเผ่า
อะไร
ชนเผ่า
เฮ้ยได้ว่ะ
เอาเรื่องครับ
คนเลยวะหล่อชิบหาย
เฮ้ย ให้เขา
พอแล้วอุ้ยมึงเก็บไปรอบหน้ามึงเถอะ
เกมมันขึ้นเฮ้ยมันลงปากล่างแล้วเนี่ย
เหี้ย
เออลิ้นมันลงปากล่างอ่ะ
ก็คุณไม่อยากสิวขึ้นไงผมก็เลือกฟันหน้าให้พี่ตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้อะไรนะ
แหม่
แมมเอาตาคุณนะ
คิงผ่าน
ไอ้ไม่ใจผูกไม่ใจคิง อาร์เธอร์
จริงจริงป่ะ
เอง
ไม่เอาไม่ตาสี
สองผ่าน
สองพันด้วย
แน่นอนสี่สอง
อ่ะสาม
ห้าสี่
ห้าผ่าน
ห้าผ่าน
ห้าก็ผ่านใครใครตอแหล มึงพูดมาเดี๋ยวนี้ใคร
มันต้องมีคนรักไก่อืม
ยิ้มส่งมหาเสน่ห์
โง่มันลงมันโง่
ห้าไม่มาคุณขึ้นหกเลย
หกผ่าน
หกผ่าน
หกให้
เจ็ดผ่าน
เจ็ดผ่าน
เอาเช็คได้นะตาเนี่ยกูเพิ่งโดนไปตาก่อนหน้านี้เอง เจ็ด เฮ้ยมีแววหมดก่อนว่ะ
แปด
แปดจริงว่ะ
อ่ะ เก้า
สิบผ่าน
สิบผ่าน
เฮ้ย เช็คหน่อยดิ
จัดไปดิเพื่อน
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
เอ้ย สิบจริงอ่ะ พระเจ้า
หมดคนแรกครับผมคนแรกครับคุณจะเอาอะไรดี
ลุ้นลุ้นผู้แพ้ดีกว่าลุ้นผู้แพ้ก่อน
ฮะ
ลุ้นผู้แพ้
คุณผู้แพ้
สิบแล้วแกแจ็ค
อืมเดี๋ยวขอทำโทษก่อน
อะไร
เดี๋ยว
เมื่อกี้สิบแล้วอะไรนะสิบแล้วอะไรนะคุณแจ็ค
เออว่ะ เออว่ะทำโทษก่อนทำโทษเอางี้เอางี้แป๊บนึง
เออทำโทษก่อน
แจ็คไง
พี่ฟุกพี่ฟุกเอางี้ถ้าสมมติว่าหนูชนะใช่ไหมแล้วพี่เปแพ้หนูจะให้การลงโทษของหนูทั้งหมดอะเป็นอำนาจของพี่ฟุก
งั้นมึงมึงทำโทษก่อนเลยดีกว่า มึงทำโทษก่อนเลยดีกว่า
มา ลองต่อแจ็ค
อย่าอย่าแตะตัวกู อ่ะทำโทษก่อนเลยเพื่อน
ไม่เอาลองต่อแจ๊
อย่าอย่าไปแตะตัวกู
ค
ทำโทษกูก่อนเลย
อืมจัดไปเพื่อน
จัดไปเลยครับ
แกไม่ไม่ใจอ่ะ
จัดไปอื
อื ม รู้สึกช่วงนี้เพื่อนจะขาดแคลนหนวดเนาะ
ม
เดี๋ยววันหนวดให้เพื่อน
กูรักหนวดกูมากเลยกูขอได้ไหมเนี่ย
อืม เพื่อนขาดแคลนหนวดอืมเพื่อนขาดแคลนหนวด
มันมีอยู่จะน้อยเดียวเอง แม่งเอ้ย โอ้โห โอ้โห
อืม
มึงทำหนวดจิ๋มกูด้วย มึงทำเหี้ยอะไรกับหน้ากูเนี่ยไอ้สัส
เดี๋ยวก่อน
แจ็ค
ต่อต่อผมต้องแจ็ค
ใช่ครับ
แจ็คไป
หมด
เฮ้ย แม่มึงได้ไงวะ เหี้ยเหลือสองใบ
หนูยังย้ำคำเดิมการลงโทษทั้งหมดอยู่สิทธิ์ที่พี่ฟุก
เหี้ย
โอ้ยขอบคุณน้องมาก
ตอนนี้กูเลิกตบครับเพื่อนเลิกเลิกตบ
ไม่กูไม่ให้เลือก
ขอขอ
ไม่ให้เลือก
เพื่อน โอ้โหขอขอ
ไม่ให้ อย่ากวนตีนกูมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 
ตัว เถียงกู
ขอตบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่อนุญาตให้
อันนี้คือบังคับ
บังคับ โอ้ยคิ้วข้างหนึ่งมันจะมันจะดูแหว่งไปว่ะ
จะโดนผมกูไหมเนี่ย
โดนข้างจะแหว่งไป มันต้องมีจอน
อืมเอาเข้าไป
อื
อืม
ม
ทำไมกูหนักกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยวะ อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้โห
คุณมันคุณมันกระจอก
โอเคนะฮะ ผมเป็นคนคำไหนคำนั้นตอนแรกผมบอกคุณเท่าไหร่นะ
สองพัน
แต่เฮ้ยมึงเกินไปพันห้า ห้าร้อยใช่ไหมแต่ผมอะ
ใช่
พันหนึ่ง
เป็นคนรักเพื่อน
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาท
ผมเป็นคนใจใจแมนแมนทำตามสัญญา
อ่า
อืม
อ่ะหนึ่งพัน
ขอบคุณครับ
อ่ะกูให้สองพันด้วยอ่ะ
สองพันวอนมึงกวนตีนกูเล่นเหรอ
กูพูดผิดตรงไหน กูบอกว่าอะไรกูคนใจใจตอนแรกกูจะให้พันหนึ่งแต่ว่ามึงขอสองกูก็เลยให้มึงสองไง
พี่พี่ดูเลย
กูขอสองพันบาทไม่ใช่สองพันวอน
เอ้า มึงเพิ่งพูดตอนนี้ไง
มึงกวนตีนมึงกวนตีนกูเหรอ
กูไม่รู้ไง กูไม่รู้ไงกูก็นึกว่ามึงขอสองกูก็เลยอ่ะจัดเลยสองพัน
เออมึงอยากกวนตีนกู วันหลังไม่ต้องมายืมตังกู
สองพัน สองพันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะเพื่อน สองพันนี่ใช้ประหยัดประหยัดนะเว้ยช่วงนี้เงินหายาก
รู้ป่าวว่าเกมนี้ใครตอแหลที่สุด ก็น่าจะเห็นแล้วจากจำนวนเงิน
ใช่
อืม
ขอสักทีนะ
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
เอ้ยขอสักทีเถอะเหี้ย แม่งเอ้ยเดี๋ยวก็เงินเดี๋ยวก็เขียนหน้ากูไอ้สัสเอ้ย
ใครมันช่างแกล้งแก
แม่ง โอเคนะครับนี่เราก็จบคลิปเอ่อการแกล้งกันเอ้ยการเล่นไพ่กันไปแล้วนะครับการเล่นเกมครั้งที่สอง
พูดแกล้งได้เต็มปากเต็มคำ
ก็
กวนตีน
เออเต็มฟันหน้าเลย
เอาอีกทีไหมเพื่อน เอาอีกทีไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่คอยติดตามพวกเราอ่า Chill Girl Channel นะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่ฟุ๊ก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 
เฮ้ยมึงเอาเงินจากไหนมาเนี่ย โอ้โห
บ๊ายบาย เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่ ไม่รู้ไม่รู้ก็เล่นเกมอยู่ก็คืออย่างนี้หนูจะให้พี่อะแกล้งใช่คือหน้าพี่เปรมมันมีลิปสติกหนูจะให้พี่แกล้งแบบ แกล้งเอาน้ำในฉีดแล้วก็เนี่ยตากล้องเราจะยืนอยู่ตรงนี้เออแล้วเราจะให้ตากล้องแอบตั้งกล้องแล้วก็พี่เป็นคนฉีดน้ำโอเคอันนี้พี่รับอย่าให้เขาเห็นเอาซ่อนไปข้างหลังโอเคปะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถือยังไงดีวะให้มันเร็วๆเฮ้ยมึงถือแบบถือแบบนี้ได้ไหมถือถือมุมต่ำมันถือเฉยๆเอาไปวางใกล้ๆกระติกพี่กูโง่ไม่สังเกตหรอก ทำเองแล้วกัน เออพี่ไม่โง่มึงฉีดเลยนะฉีดให้ตาแตกมึงพี่ฉีดให้ตาแตกเลยรอนี่ แม่งลิปจะตันลิปจะตันลิปจะตันลิปสติกติดเต็มฟันเลย
ล้างออกไหมเนี่ยมึงอ่ะมึงจะล้างออกไหมนะ
ไม่ออก อืมจะล้างไงเฮียเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยว ก็แป๊บเข้าไปอืม
ใครเล่าจะมากินลิปสติกได้เหมือนหนู
อืมมันเฮียอะไรสัตว์แต่แต่ลิปติก โอ้ย
กูล้างให้กูล้างให้ไงมึงบ่นล้างไม่ออกไง
อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยมาฉีดใส่กูจะเพี้ยเลยเนี่ย
อ๋อก็มึงบอกมึงล้างไม่ออกไง
กูกูบอกว่าเดี๋ยวกูไปล้าง
กูล้างให้ก่อนเลยตอนเนี้ย
คือคือ
ไม่รู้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 
ยิ้มเพี้ยอะไรสัตว์
ไม่รู้มันสั่งกูมา
ไม่รู้
ใครสั่ง
ตังบอกว่าเออเดี๋ยว ฉีดน้ำใส่มือ
ทำไมมันมันสั่งแล้วมึงต้องทำตามหมดทุกอย่างเลยไงโตเป็นควายแล้วคิดไม่เป็นไงอะไรควรทำไม่ควรทำอ่ะ ฮะ
เฮ้ยเหี้ยกูก็เล่นเล่นเปล่าวะ
เล่นคุยอะไรสัตว์มึงคิดไม่ออกคิดไม่เป็นมาเถอะโตเป็นควายแล้วอยากจะฉีดใส่ใครมึงก็ฉีดเนี่ยเหรอ ฮะ
เอาไอ้เหี้ยหนุกหนุกอ่ะ
หนุกคุยเลยหูแม่งเข้าไปในหูกูด้วยเนี่ย นี่กูนั่งเล่นโทรศัพท์มือเปล่าด้วยเนี่ยมึงยังฉีดใส่กูลงมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอากูล้างให้ไง
มึงมึงควรคิดได้แล้วซุกโตเป็นควายแล้วไอ้เหี้ยอะไรควรทำไม่ควรทำอ่ะไอ้เหี้ยอย่ามัวแต่ฟังมันไอ้เหี้ยใครสั่งอะไรอย่างงี้มึงต้องทำงั้นเถอะ สมองไม่มีคิดไม่มีจิตใต้สำนึก เว้ยไอ้เหี้ย มาไปกระตีนไปสัตว์ไปไปกระตีนไปเหี้ย ครับผมก็เบื้องหลังที่พวกเราได้ทำไปนะฮะเราไม่เราสามคนไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะล้อการชุมนุมหรือว่าเอ่อล้อฝ่ายไหนก็ตามนะฮะแต่ว่าพวกเราสามคน ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะฮะ ซึ่งเอ่ออยากให้ทุกคนได้ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจด้วยไปตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อเลียนอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย